วันนี้วันเกิดคุณแพทองธารนะอยากให้ทั้งสองท่านเนี่ยช่วยอวยพรวันเกิดให้กับคุณแพทองธารหน่อยนะอาจารย์เชิญนะ
ครับก็เป็นวันเกิดอายุครบรอบ สามสิบเก้า ปีนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าท่านก็เข้าสู่วัยกลางคนนะ แล้วก็สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์การทำงานที่คนน้อยคนแทบไม่มีเลยที่จะมีอยู่เท่านี้ แล้วก็สามารถมีตำแหน่งทางการเมืองที่สูงสุดของประเทศไทย
ครับ
นะครับ ก็ขอให้ท่านมีกำลังใจแล้วกันนะครับ
อืม
มีเรื่องราวต่างๆที่ท่านต้องเผชิญอีกมาก
ครับ
ไม่ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
จะพ้นหรือไม่พ้นก็ตามเนี่ย สิ่งต่างๆที่จะตามมาในชีวิตยังมีอีกเยอะ
อืม ครับครับ
ก็ขอให้ท่านมีกำลังใจนะครับ มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีชีวิตครอบครัวที่ดีงามครับ
ครับเดี๋ยวจะได้มาขยายประเด็นกันด้วยเพราะว่าอาจารย์ก็ได้ติดตามเรื่องนี้แล้วก็โพสต์ถึงเรื่องคดีเรื่องของวันที่ยี่สิบเก้าเดี๋ยวมาขยายความกันคุณเทพไทยฮะ
อวยพรวันเกิดวันนี้วันเกิดของ
วันเกิด
คุณอุ๊งอิ๊งวันสำคัญนะ
วันดี ครับ
คือทุกคน วันเกิดของทุกคนถือว่าเป็นวันสำคัญของตัวเอง
ครับ
แล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญนอกจากคุณอุ๊งอิ๊งแล้วเนี่ยก็เป็นวันสำคัญของของชาติด้วย
ยังไงฮะ
ฮะก็วันเกิดนายกไง
อ๋อ
เออเพราะฉะนั้นผมว่านายกอุ๊งอิ๊งน่าจะใช้โอกาสวันนี้
ทำอะไรฮะ
ให้รางวัล กับคนไทย
ครับ
เออให้ให้รางวัลกับตัวเองแล้ว
อ่า
เออก็ถือโอกาสเหมือนกับทำบุญนะผมว่านะเขาไปทำบุญวันเกิด
ครับ
ตักทำบุญตักบาตร
อ่า
ผมว่านายกอุ๊งอิ๊งวันนี้นะถ้าจะทำบุญครั้งใหญ่นะ
ครับ
เซ็นใบลาออกจากตำแหน่งนายก
อันนี้อันนี้อวยพรหรือไงฮะ
อวยพรไง
ฮะ
ว่าทำบุญครั้งใหญ่ก็ ลาออกจากนายกแล้วคนไทยจะ happy จะมีความสุขแล้วก็คุณอุ๊งอิ๊งก็จะปลด จากทุกข์ที่อมทุกข์อยู่เป็นปีอะ
อ๋อ
ทรมานที่พ่อจับมาทรมานเป็นนายกอยู่ในวันที่ไม่พร้อมอย่างเงี้ย
ครับ อ่าอ่า
เออแล้วคุณว่าไม่มีความสุขไม่ happy ending ได้ไงอ่ะ
อ๋ออ่าเห็นเห็นว่าคุณเทพไทยมีเพลง
เออ
Happy Birthday มาร้องให้คุณอุ๊งอิ๊งด้วย
ผมไม่ผมผมผมเพลงผมอยากจะให้คุณอุ๊งอิ๊งลาออก
ครับ
แล้วผมก็เขียนเพลงรีบๆจริงๆอาจารย์สมชัยเนี่ยเขียนเพลงเก่งกว่าผมด้วย <laughs> เขียนกลอนเขียนอะไรเขียนเก่งนะอาจารย์สมชัยผมเคยดูแล้วแต่ว่าเออก็ไม่เขียนแต่ว่าผมเนี่ย
อ่า
มือสมัครเล่น
ใช่เหรอฮะ
อ่าสมัครเล่น
มีหลายซิงเกิลแล้วนะก่อนหน้านี้
อ่านั่นก็ร้องไปอย่างนั้นแหละว่างๆไง
เอาวันนี้ขอสักหนึ่งหนึ่งบทเพลง
วันนี้ เพลงพี่ขอร้องให้น้องลาออก
โอ้โห
ชื่อเพลงนะยาวไปหน่อยเห็นไหม
อ่า
เพราะสมัยนี้เวลาชื่อเพลงเนี่ยจะชื่อยาว
ครับครับ
เออจะชื่อยาวก็เอาขอพี่ขอร้องให้น้องลาออก
อ่ะ พร้อมไหมฮะ อ่ะพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
ลาออกเถิดน้องพี่ขอร้องนะน้องอุ๊งอิ๊ง <laughs> ศักดิ์ศรีลูกผู้หญิงพูดจริงทำจริงรีบตัดสินใจ เซ็นใบลาออกแล้วหนูจะบอกพ่อหนูทำไม เรื่องแบบนี้ไม่ต้องบอกใครหนูตัดสินใจคนเดียวได้เลย จะเขียนใบลาหรือยุบสภาก็ตามใจหนูอย่าบอกให้ใครเขารู้เพราะพี่แนะนำหนูต้องทำเฉยๆทำเพื่อคนไทยหนูตัดสินใจคนเดียวได้เลยถ้าปรึกษาพ่ออย่างเหมือนเคยรับรองได้เลยไม่ต้องลาออก รีบตัดสินใจอย่าช้าอยู่ใหญ่นะน้องอุงอิงต้องทำตัวนิ่งๆอย่าได้ประวิงพี่ขอบอก เชื่อพี่เถิดน้องพี่รับรองจะไม่ช้ำชอกถึงพี่เป็นคนบ้านนอกไม่เคยกลิ่งกลอกหลอกใครไม่เป็น ลาออกเถิดน้องพี่รับรองสบายใจแน่ความสุขแน่แท้เกิดขึ้นแน่เร็วอย่างตาเห็น เก้าอี้นายกทนนั่งไปชีวิตลำเค็ญลาออกไปเป็นภรรยาคนตายเลี้ยงลูกสบายใจ เห็นไหม พี่ขอร้องให้น้องลาออกชื่อเพลงนะ
อ๋อ
ทำไม
ซิงเกิลนี้
ไม่บอกก่อนจะได้เตรียมป้ายไฟ
ฮะเต็ม เอาด้านมาให้ใช่ไหม
โอ้โ
เตรียมป้ายไฟมา
เออ
ห
ยก
นี่ถ้าอาจารย์เขียนกลอนไหมผมแหล่เลย เออผมแหล่เป็นเพลงแหล่ให้เลย
มีคอมเมนต์หน่อยไหมฮะในฐานะ commentator นี่เป็นนักร้องแล้ว
ยกยกป้ายสิบ
อ๋อเป็นเป็น เอฟ ซี
สิบเต็มสิบ
โอ้โหอ่าอ่านี่สีสันสีสัน
ครับ
นะฮะดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ